เห็ดหนังไก่จ้า อู้ย เบิ่งแหน่ เห็ดหนังไก่ แต่ดอกใหญ่ๆ เอา สิเก็บเลย ไปผัดกะเพรา เห็ดหนังไก่ ดอกส่ำนี้แซ่บ อู้ ขา โอ้ย ขาหักละ เห็นบ่นั่น มาจ้ะ โอ้ย เบิ่งขา เบิ่งขา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกนี้เด้อ ขามันสิงามบ่ โอ้ เกือบเฒ่า โอ้โห Fågigt. เห็ดหนังไก่ Vad heter den när jag glömmer bort?
Fårticka.
Fårticka. โอ้ย ขา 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 โอ้ย เบิ่งแหน่ กองเห็ดหนังไก่ข่อย เบิ่ง โอ้ อุ้ย ใหญ่อลังการงานสร้าง มันถืกแดดจ้ะ มันถืกแดดบ่นี่ เบิ่งแหน่ เอ้ย มันเคยเกิดนะจ้า วันนี้ก็เลย โอ้ย ดอกงาม ผัดกะเพราแซ่บแซ่บ ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่ ได้กองหนึ่งละจ้า บัดนี้ นะ โอ้ โอเค